ครับสวัสดีครับผม หลังจากหายหน้าหายตาไปนานนะครับผม ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับก็เดินหาพระ ตาม ตลาดนัดพระต่างๆนะครับผมในตัวเชียงใหม่ ครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกต่างจังหวัดนะครับผม ก็ ค่อนข้างที่จะ ร้อนมากๆนะครับ วันนี้ก็ได้บางขุนพรหมนะครับผม ได้บางขุนพรหมกุเก่านะครับผม มาดูความเนื้อหา มวลสารนะครับไม่รู้ชัดเปล่านะครับผม ครับ ก็เป็นทีมใหญ่นะครับกุเก่า ก็สภาพก็ผ่านการใช้หน่อยครับ ก็จะมีการแตกบิน เป็นเรื่องธรรมดากับพระที่ ผ่านมา100 กว่าปีนะครับผม อันนี้ก็เนื้อหาจัดจ้านนะครับผม คราบเคนไซต์ตกผลึกนะครับผมมวลสาร ครับองค์นี้ก็ได้อยู่ข้างบ้านนะครับผมอำเภอสันทรายนะครับ ตลาดนัดข้างบ้านนะครับ ก็พอดี วันนี้ก็ อยู่ใกล้ๆบ้านก็เลยไปเดินดูเล่นนะครับผมพอดีบังเอิญเจอฮะ เจอองค์นี้ก็อดใจไว้ไม่ไหวจริงๆนะครับผมนานๆนานๆจะเจอเนื้อหาจัดจานแบบนี้ ครับ เนื้อหามวลสาร ชัดเจนนะครับผมชัดเจนนะ ครับองค์นี้ก็เพิ่งได้มาใหม่ครับได้วันที่ วันนี้ก็เป็นวันที่12นะครับผม12 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 นะครับผม วันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับผม ครับ ก็มีความหนึกนุ่มมีความเก่าเนื้อหามวลสารนะครับผม ก็ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับผมก็คือความเก่าเนื้อหาสาระนะครับผม เนื้อหามวลสารต่างๆครับ ครับความหนึกนุ่มความสวย องค์นี้ก็ เอาความสวยงาม เอาความคลาสสิกนะครับผมนะฮะ การตกผลึกแน่นของ คราบแคนไซต์นะครับผม ที่ มีปูนเปลือกหอยนะครับผม เป็นวัตถุดิบนะฮะแล้วก็ผสมมวลสารต่างๆนะครับ ขององค์พระสมเด็จ พุทธจารย์โตนะครับผม ครับก็ พระมีความเหี่ยวนะฮะ การยุบ ย่น วันนี้ก็เอาความสวยงามเอาความคลาสสิกนะครับผม ก็นานๆเจอนะครับผม สำหรับเซียนบ้านนอกอย่างเรานะครับผม เงินแสนเงินล้านก็คงจะไม่มีปัญญาเช่านะครับผม ก็เช่าในราคาที่จับต้องได้นะครับผม ราคาที่เบากระเป๋านะครับ แต่ขอให้เราตาถึงนะครับ มีความรู้ไม่จำเป็นต้องไปเช่าแพงนะครับผม ครับ ก็เก๊ก็เยอะนะครับผมเก๊พระเก๊พระสมเด็จเก๊เยอะมากๆนะครับผม ครับ ต้องใช้ความ อดทนอดกลั้นในการฝึกฝนนะครับเสาะแสวงหาความรู้10 ปี 20 ปีสะสมนะครับผม ไม่ใช่ว่าเรียนรู้วันสองวันแล้วก็ จับพระแท้ได้นะครับ ใช้ประสบการณ์หน่อยนะครับผม ก็สู้ไปนะครับผมก็ สู้กันไปนะครับ เผื่อได้เจอพระดีๆสวยๆนะครับผม ในการต่อสู้ห้ำหั่น กับองค์ความรู้นะครับผมกับการได้เจอพระบ้านๆนะครับผม องค์นี้ก็ได้กับชาวบ้านนะครับผมที่เอาพระมาวางขาย ก็ถือว่า ผมชอบพระสไตล์แบบนี้นะครับผม สไตล์การ เก่านะครับผมเก่าแล้วก็ พระที่มีความ คราบแคนไซต์ระเบิดออกจากองค์พระนะครับผมเพื่อเป็นการ วัดค่าอายุ150 ปีขึ้นนะครับผม ครับ เอาความสวยเอาความน่ารัก ของคลาสสิกนะครับผม เนี่ย เนี่ย องค์นี้แตกพอดีนะครับผมก็เลยเป็นจุดจ่ายตังค์นะครับผม ครับ เป็นจุดจ่ายตังค์ของผมนะครับ ส่วนตำหนิผมตัดออกไปนะครับผมไม่เล่นตำหนินะครับ ผมไม่รู้ว่าพระ ผมไม่เคยเห็นแม่พิมพ์แท้นะครับ ผมจะเล่นแต่เบสิกนะครับผมเบสิกขั้นพื้นฐานนะครับผมเนื้อหาความเก่า มวลสารต่างๆนะครับผม วันนี้ก็ เอาพระ ที่มีความ คนต่างเสาะแสวงหากันนะครับผมพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผม ก็อยู่ที่ความศรัทธานะความเชื่อมั่นนะครับผม พระแท้ไม่ได้อยู่องค์ว่า10 ล้าน20 ล้านนะครับผม พระแท้มันอยู่ที่ ว่าเรา มีความรู้นะครับผมแล้วก็จับต้องได้ ราคาหลักร้อยหลักพันก็สามารถหาพระแท้ได้นะครับผม องค์นี้ก็ เอาความสวยน่ารักเอาความคลาสสิกของสมเด็จวัดระฆังนะครับผม ก็ ชัดเจนไหมนะครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยได้โพสต์ไลฟ์ลงเท่าไหร่นะครับผมก็หาของ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่เปิดเทอมใหญ่นะครับก็หาของ หลุดนะครับผมจากชาวบ้านที่เอามาวางขายนะครับผม ว่าแบ่งปันกันครับผม พวกเราเป็นชาวไทยนะครับผม ก็ไม่มีปัญญาที่จะขายเป็นแสนเป็นล้านนะครับ เอาแค่พอต่างคนต่าง มีตังในกระเป๋า เบาๆหลักร้อยหลักพันเนี่ยแหละครับผม วันนี้ก็ เอาพระ บางขุนพรหมกุเก่านะครับผมเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆรับชมนะครับผม ครับสวัสดีครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ